สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมังงะจ้ามังงะวันนี้แอดจะมาอ่านมังงะเรื่องท่านอาจารย์แสนสวยป่วยเป็นโรคพิเศษในตอนที่2นะคะตอนที่2ใช่ไหมไม่ใช่สิไม่ใช่ ในตอนที่3นะคะตอนที่3นะโอเค ถ้าแอดอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยนะคะแล้วก็ถ้า เสียงไม่เหมือนเดิมก็ขออภัยนะคะวันนี้เราไปเริ่มกันเลยค่ะตอนนี้เรา เฉินเซียว ทำไมไม่ไปเรียน ท่านอาจารย์ค่ะ ต้องเป็นเพราะเรื่องกระจกแน่ เป็นแน่ หลินเซียวถึงไม่อยากไปเรียน เด็กน้อยไม่ร้องนะ ข้าพาเถาอี้มาหา แล้วเรื่องก่อนหน้านี้พวกเจ้าคุยกันให้ชัดเจน ศิษย์น้องกู้ เพื่อไม่ให้คนอื่นพูดได้ว่า ข้าปกป้องลูกศิษย์ตัวเอง เรื่องนี้หลินเซียวกับ เจ้ากับเขาคุยกันเองแล้วกัน ท่านอาจารย์แล้วผลไม้เคลือบน้ำตาล ข้าล่ะจะทำยังไง เด็กก็คือเด็กจริงๆ ผลไม้เคลือบน้ำตาลข้าจะชดเชยให้เจ้าอันหนึ่งดีไหม ดีท่าน ขอบคุณท่านอาจารย์ อย่างนั้น ศิษย์พี่เจ้า ผิดพี่ เถา พวกเรามาคุยเรื่องเมื่อวานกันเถอะ น้องกู้เจ้าอย่าทะนงเกินไปนัก ไม่มีท่านเสี่ยวชือคุ้มกะลาหัวเจ้าก็เป็นได้แค่หมาจรจัดตัวหนึ่งเท่านั้นแหละ วิญญาณไม่บริสุทธิ์เช่นเจ้ายากนักที่ลูก เลือดผสมจะฝึกได้ดี จะเหมาะเป็นลูกศิษย์ท่านเฉียวชือได้อย่างไร เลือดผสมไม่เหมาะสมงั้นหรือ งั้นเหรอ ก็ดีวันนี้จะทำให้เจ้าได้เห็นว่าข้าเหมาะสมหรือไม่ แววตาของเขา กู้หลินเฉียวเจ้าทำอะไรน่ะ ปล่อยข้าอ้า ทำไมไม่พูดต่อล่ะ กู้เฉียวเจ้าบ้า ไปแล้วเหรอ เจ้าขวางข้า ปล่อยข้า แย่แล้วกู้หลินเฉียวถูกไอ้ปีศาจควบคุม ไม่ว่าเถาเฉินจะดีหรือไม่ยังไงก็ตามท่านเซียนก็ไม่น่าจะใช่แล้วท่านเซียนฉือ
เอ้า
ถ้าท่านเทียนฉือตายไป ถ้าเถา อี้ตายไป เจ้าจะ ให้ท่านเทียนฉือ อธิบายกับศิษย์คนอื่นอย่างไร กัน กู้เซียวฉิน เจ้าจะถูกกระตุ้นเพราะอารมณ์ชั่ววูบไม่ได้นะ เจ้าก็เหนื่อยตามเขา ท่านเซียนฉือ ท่านอาจารย์ เอื้อ เอื้อ กู้หลินเชียน มีวิธีนับร้อยร้อยปีนี้เป็นครั้งแรกที่เข้าครัว หลังจากล้างแล้วขั้นต่อไปล่ะทำยังไง นะ จงใต้เจ้ามานี่สิ ข้าทำไม่ได้ ให้ข้า ทำครู่เดียวครัวคงระเบิดแน่ ข้าจะใช้คาถากันภัย เจ้าไม่บาดเจ็บหรอก ท่านอาจารย์ หลินเซียว เป็นไรไปทำไมสีหน้าไม่ดีเลย ไม่สบายเหรอ ท่านอาจารย์ ข้าอยากกินผลไม้เคลือบน้ำตาล น้ำตาลที่ท่านอาจารย์ทำ ศิษย์น้องกู้นี่สุดยอด สัมผัสมืออาจารย์โดยตรง เอานะคะ ก็จบกันไปที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ใน เรื่องท่านอาจารย์แสนสวยป่วยเป็นโรคพิเศษในตอนที่ 3 นะคะ ก็วันนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย